นี่คุณผู้ชมนี่คือ Mitsubishi Triton นะครับที่ได้รับการตกแต่งเพื่อเข้าแข่งขันในรายการ Asia Cross Country Rally 2024 ในปีนี้นะ แล้วก็ในส่วนของบูธ Mitsubishi ในงานมอเตอร์โชว์ 2024 ในปีนี้เนี่ยก็มีความหลากหลาย แล้วก็มีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ Pajero Sport เวอร์ชันปี 2024 นะครับ ซึ่งเป็น PPV ที่ได้รับการตกแต่งเปลี่ยนแปลงรายละเอียดภายนอกและภายในนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมาใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ ขณะที่ในส่วนของ Mini MPV แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ ทั้งในส่วนของ Mitsubishi Xpander แล้วก็ Xpander Cross HEV ซึ่งเป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ประกอบในประเทศไทยก็ได้รับความสนใจไม่น้อยนะครับ ไปชมรายละเอียดกันเลย
มาเริ่มกันที่ Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid ซึ่งเป็นรุ่นแรกของ Mitsubishi และรุ่นแรกของตลาดเมืองไทย ที่สำคัญยังเป็น Mini MPV แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งคันแรกที่ประกอบที่โรงงานในประเทศไทยอีกด้วย โดยมาพร้อมกับระบบการขับขี่แบบใหม่ Mitsubishi eMotion จาก 3 เทคโนโลยีได้แก่ ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โหมดการขับขี่ 7 รูปแบบที่พัฒนาขึ้นใหม่ ให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ตามต้องการในทุกสภาพถนน และระบบควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้งหรือ AYC Active Yaw Control อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mitsubishi โดยมาพร้อมกับระดับราคาในช่วงแนะนำที่ 912,000 บาทสำหรับ Mitsubishi Xpander HEV และ 946,000 บาทสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross HEV พร้อมด้วยดอกเบี้ย 0% และแพ็กเกจพิเศษ Mitsubishi Extra Care บริการหลังการขายที่พร้อมมอบความอบอุ่นให้กับลูกค้าแบบจัดเต็มครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Mitsubishi Pajero Sport ใหม่รุ่นปี 2024 ที่มากับขุมพลังใหม่ ซึ่งยกมาจากปิกอัพไททันกับเครื่องยนต์ Hyper Power Diesel Common Rail VG Turbo Intercooler ขนาด 2.4 ลิตร มาตรฐานไอเสียยูโร 5 ให้พละกำลังสูงสุด 184 แรงม้า 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดใหม่ โดยมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 4 ล้อและขับเคลื่อน 2 ล้อ กับราคาเริ่มต้นที่ 1,389,000 บาท ขณะเดียวกันที่ดูโดดเด่นอยู่หน้าบูธเลยก็คือการจัดแสดง All New Triton Rally Car ซึ่งทีม Mitsubishi Rally Art จะใช้ลงแข่งขันในรายการ Asia Cross Country Rally หรือ AXCR 2024 ซึ่งก็ต้องถือเป็นความท้าทายความสำเร็จอีกครั้ง กับสถิติแชมป์อันดับหนึ่งกับการแข่งขันในปี 2022 และรางวัลชนะเลิศประเภททีมในปี 2023 ที่ผ่านมา โดยรถคันนี้สร้างขึ้นจากรถกระบะ All New Mitsubishi Triton ที่ผลิตในประเทศไทย รุ่นเดียวกับที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ ให้ขุมพลังแรงเร็วเต็มสมรรถนะ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นครับ พบกับข้อเสนอดีๆของ Mitsubishi Motors ได้ที่บูธ Mitsubishi ในงาน Motor Show 2024 นะครับ